สำหรับคลิปนี้อาตมาภาพ พระลือชัย ฐิตธัมโม ได้อัดคลิปไว้ช่วงงานปฏิบัติธรรม ที่วัดป่าสร้างพร้าว บ้านโพนสวรรค์ ตำบลสะไค อำเภอสะไค ว่างานปฏิบัติธรรมเพิ่นทุกปีเพิ่นจัดขึ้น ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภา จนไปฮอดวันที่ 7 กุมภาทุกปี อาตมาก็ได้ลงคลิปไว้เพื่อว่าให้นักปฏิบัติธรรมผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมในคลิป อาตมาลงไว้ช่องยูทูบของอาตมา พระลือชัย ฐิตธัมโม ทุกปีคุณพ่อคุณแม่ แต่ละปีแม่ขาวหลายบ่ นักปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์หลายบ่ ปีละ 400 กว่า เกือบ 500 ครับ คุณพ่อคุณแม่ ช่วง 2-3 ปีมานี้เฮาบ่ได้จัด ย้อนหยัง ก็เพราะว่าโควิด โควิดอันไว้เลยบ่ได้จัด คลิปนี้ก็ลงให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะ เอา อนุโมทนาสาธุเด้อ เอา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเทอญ